สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Ideadee Campus กับฟาร์มเฮาส์นะคะ วันนี้ฟาร์มเฮาส์จะพาทุกคนไปอยู่กันที่ตึกคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ค่ะ วันนี้ฟาร์มเฮาส์จะพาทุกคนไปพบกับน้องข้าวกี้นะคะ สาวสวยสุดน่ารัก หลายคนอาจจะรู้จักหรือเคยเห็นกันมาผ่านทางช่อง TikTok กันบ้างแล้ว ข้าวกี้นะคะ จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแต่งตัวไปมหาลัยหรือว่าไปเที่ยวนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวฟาร์มเฮาส์จะพาทุกคนไปรู้จักกับน้องข้าวกี้กันมากกว่าเดิม ตามกันมาเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องข้าวกี้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องข้าวกี้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวกี้นะคะปภาวรินทร์ จงเกตกรค่ะ
โอเคแล้วทำไมข้าวกี้ถึงเลือกเรียนคณะนิเทศศาสตร์คะ
ต้องบอกก่อนว่าตอนม.6 เนี่ยคือชื่นชอบคณะนิเทศศาสตร์อยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนก็คือดาราศิลปินที่เราชอบก็ต้องแบบนิเทศอะเนาะ
อืม
และทีนี้ก็เอ๊ะจะเรียนนิเทศแบบนิเทศอะไร ก็เลยรู้สึกว่าเมื่อก่อนเป็นคนชอบถ่ายคลิปสั้นๆตัดคลิปเอง
อืม
แล้วก็นั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเรียนโฆษณาละกันสาขาโฆษณาเพราะคิดว่าจะได้ถ่ายโฆษณาเขียน
อืมเรียนคณะนี้
storyboard อะไรอย่างนี้แบบในสตูที่เราดูตามคลิปสั้นๆแบบเบื้องหลังเขาทำยังไงกันอะไรประมาณนั้น
เออก็เลยอยากเรียนเนาะแล้วสาขาที่ข้าวกี้เรียนอยู่เนี่ยมันเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างอืม
ค่ะก็คือสาขาที่เรียนนะคะคือสาขาการโฆษณาดิจิทัลค่ะก็คือที่แรกเนี่ยคิดว่าจะมีการถ่ายคลิปถ่ายโฆษณาแบบในสตูดิโอสวยๆช็อกโกแลตไหลเยิ้มอะไรอย่างแต่จริงๆแล้ว
เออแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยนะคะคือสาขาที่เรียนเนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับพวกการตลาดแล้วก็แบบพวกคำนวณ media plan อะไรประมาณนั้นมากกว่าเพราะว่าแบบเบื้องหลังกว่าจะมาเป็นโฆษณาหนึ่งตัวเนี่ยคือมันจะต้องผ่านการแบบวิเคราะห์การตลาดว่ากลุ่มเป้าหมายเราเป็นใครก่อนที่จะแบบทำโฆษณาหนึ่งตัวมาได้คือมันยากมากคือจะต้องเรียนประมาณนั้น
อืม อืม โอเคแล้วข้าวกี้ตอนเรียนอยู่มีทำกิจกรรมอะไรบ้างไหมคะหรือว่าอาชีพเสริมหลังเลิกเรียนมีอะไรหรือเปล่า
ค่ะตอนปี1ปี2เนี่ยก็จะเป็นเด็กแบบที่ชอบแข่งขันคือได้ไปเป็นพนักงานในบริษัท Magic Box รู้จักไหมื
อ ม
ตอนปี2คือเป็นพนักงานประจำประมาณปีหนึ่งเพราะว่าประกวดเนี่ยแหละประกวดกับเพื่อนคือตั้งแต่แบบปี1แหละกับกลุ่มเพื่อนนะเป็นคนชอบแบบว่าเวลาที่คณะมีอะไรให้แข่งอ่ะก็จะชอบไปแข่งแล้วก็ที่มอกรุงเทพเนี่ยดีตรงที่ เหมือนกับว่าเขาจะให้เราได้ทดลองทำงานกับลูกค้าจริงๆแบบบริษัทจริงๆอะไรอย่างนี้แบบเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ทดลองงานจริง
อืม เออได้ทำจริงทดลองจริงเนาะโอเคแล้วเป้าหมายหลังเรียนจบเนี่ยข้าวกี้อยากทำอาชีพอะไรหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะคือตอนนี้อยากลองทำหลายอย่างมากอยากเป็นทั้งครีเอทีฟแบบครีเอทีฟรายการยูทูบรายการแบบ
อืม อืม อืม
รายการต่างๆในช่องโทรทัศน์แล้วก็อยากเป็นพวก marketing ในเอเจนซี่โฆษณาอะไรประมาณนี้รู้สึกว่ามันท้าทายดีคือถ้าสมมติผลงานที่เราทำไปมันแบบทำให้มียอดขายเยอะๆหรือรายการที่เราทำเนี่ยแบบได้รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอยากประมาณนั้นใช
อืม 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 ก็อยากลองทำเนาะอยากทำเรียนมาก็อยากลองทำอยากทำอยากเรียนค่ะโอเคสุดท้ายนี้แล้วอยากให้ข้าวกี้ฝากถึงน้องๆที่เข้ามาเรียนคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพหน่อยค่ะ
่ โอเคค่ะก็สำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังลังเลอยู่นะคะว่า
อืม
คณะนิเทศศาสตร์เนี่ยต้องมหาลัยไหนดีแต่จะบอกเลยว่าต้องมหาลัยกรุงเทพเท่านั้นเพราะว่าด้วยทั้งเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยจะบอกเลยว่าครบครันแล้วก็ติดมหาลัยอันดับในเอเชียด้วยนะคะแล้วก็ไม่ต้องลังเลเลยแล้วก็คือที่นี่อยู่กันแบบพี่น้องแล้วก็ให้อิสระมากๆจะแต่งตัวแต่งอะไรแบบนี้อาจารย์ก็คือเข้าใจคือตอนประมาณปี3เนี่ยต้องทำงานไปด้วยแล้วก็ต้องเรียนไปด้วยคืออาจารย์เนี่ยเข้าใจมากว่านักศึกษาก็ต้องทำงานอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ
อืม อื ม อา อา โอ้ดีมาก
คืออาจารย์ทุกคนแบบ ใช่ใจดีมาก
เขา support อะเนาะเออ
ใช่มหาลัยจะ support ตลอด
อืม support เราโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้าวกี้นะคะที่มาให้สัมภาษณ์ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครั้งหน้านะคะฟาร์มเฮาส์จะพาไป campus ที่ไหนกันอีกก็อย่าลืมติดตามได้ที่รายการ Ideadee Campus นะคะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้ที่ช่อง Ideadeetv นะคะสำหรับวันนี้ฟาร์มเฮาส์และข้าวกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ช่อง Ideadeetv นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตรงนี้ด้วยค่ะ